สวัสดีค่ะ <laughs> ถ่ายในบ้านให้ดูนะคะ นี่ก็ห้องน้องหมาจ้า ห้องน้องหมา ห้องน้องหมา หลังบ้าน ห้องนั่งเล่นจ้ะ นี่ก็ตู้ ครัว ห้องนอน มา มาถ่ายวิดีโอให้แม่หน่อย เร็วๆ ถ่ายวิดีโอให้แม่หน่อยเร็วๆ ห้องอาบน้ำห้องซาวน่า ห้องเสื้อผ้า ห้องอาบน้ำห้องซาวน่า จ้า แล้วก็ที่บาร์บีคิว กลับจากทำงานก็มาแกงกะหรี่ไก่จ้า แกงกะหรี่ไก่อร่อยอร่อยเลยจ้า เสร็จแล้ว มาจ้าพี่น้อง กินแกงกะหรี่ไก่ด้วยกัน เสร็จแล้วจ้า ทำเสร็จเมื่อกี้แล้วก็กินกับข้าวสวยจ้า หม้อเบ้อเร่อเลย <laughs> แกงกะหรี่ไก่จ้า อร่อยอร่อยจ้า ซื้อไก่มาแพ็คหนึ่งก็ประมาณ หลายโลอยู่ ตักออกไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ ตักราดข้าวไปละ กลับมาจากที่ทำงาน สามทุ่ม แกงไก่ไปก็จะสี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่าๆแล้ว สี่ทุ่มครึ่งละ สี่ทุ่มครึ่งไปแล้วจ้า โอ้ยหิมะตกพี่น้องเอ
วันนี้ไป้เก็บเห็ดกลับ
ยมีจะเบา
ไป
มา
กระต่อ
เก็บเห็ดกลับมา
ก็ลูกเห็บตกนะคะ ลูกเห็บตก
หิมะลง
ลูกเห็บตกค่ะพี่น้องลูกเห็บตก
ลูกเห็บลงเยอะเลยกับพอกลับ
นี่
ที่ฟินแลนด์
มาถึงบ้านก็ลูกเห็บ
หิมะลง
จ้าทาง
เต็ม
พี่
เหนือของ
เลยค่ะไปเก็บ
น้องเอ้ย
ฟินแลนด์ทางกู้สมอจ้า
เห็ดก็ไม่ไกลค่ะใกล้ๆบ้านแต่ว่าพอทางเข้ามาเราก็
ลูกเห็บตกเยอะเลยขับรถกลับมามนขับรถเองนะคะ
เรามาถึงช้าเพราะว่าเราพัก เพราะว่า
วันนี้เพราะว่ามน
โย่
ลูกเห็บมันตกจ้ะ
หัดขับรถค่ะ
หิมะลงคุณน่ะ
พอตอนไปก็พ่อใหญ่ก็ให้ขับรถพอขากลับพ่อใหญ่ก็ให้ขับขับกลับมา
เมเนซิซันเมเนซิซันปุ๊ เมเนซิซัน
ตอนมา
มึงดู
ตอนมาถึงกลางทางนะคะกลางทางมนก็ถ่ายเอาอยู่นะคะ
หิมะตกไอ้แม่บอกให้เมเนซิซันโอเรนะเฮ
แต่ว่ามันอุ้ย ลมแรงพายุแรงมากค่ะ
นี่ ไปเมเนซิซัน เสียละเสียละเสียละ เสียละ
Salama.
ซาลามอโย เบิ้งหิมะตกนะพี่น้องมีเยอะเบา หิมะตกที่บ้าน กองเต็มเลยนุ่น หิมะตกที่บ้านกองเต็มเลย โอ้ยบ่อยากผาก กระต่อ หิมะตกคุณนะ หิมะ หิมะตก หิมะหิมะเรืออะไรนะอา ลูกเห็บลูกเห็บจ้าลูกเห็บลูกเห็บตกจ้า เนี่ยลูกเห็บตก กลับมาพอขับรถกลับมาเต็มที่บ้านเลย ลูกเห็บลงเต็มบ้านเลยพี่น้อง ฟ้ากะฮ้องเบิง ลูกเห็บก็ลง จะเป็นลม
Ähm, mitä?
มาดูข้างหลังบ้านอีก <laughs> โอ้ย
Niin, se voi mennä.
Ja äiti, sinun sähkö menee pois.
Onko takana? Joo.
Kohta.
Äiti laittaa tämä
Jos sinä pitää puhelin, sitten sinä sähköisku.
video siellä. Joo. มันตกมาจ้าลูกเห็บตก เอ้าดูข้างหลังบ้านนี่แหละ
Joka kaksi kolme senttiä vahva isoja nuo.
นี่ ลูกเห็บตกจ้าพี่น้องเอ้ยลูกเห็บลูกเห็บเบิ่งแน่ ลูกเห็บ ตกเต็มบ้าน
Pitää tehdä mitä pitää tehdä.
เลย โย โยโยโยมินาเต
Pitää tehdä, äiti kato.
โอเค
Pitää, kato äiti, kato.
อืมอืม
Pitää tehdä mitä pitää tehdä.
กินนั่งกินอย่ากินจนหมดเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
Joo, mutta äiti, missä mun puhelin?
เดี๋ยว แล้วเอาไว้อยู่ไหน
Sinulla!
ไม่ได้เอามาเด้อตัวเองไม่ถือมาก็แล้วแต่อยู่ในรถ
Sähköt on poikki.
โอเดนา puhelin on autossa.
Niin, mutta niin se sähköt on poikki.
มันบอกให้ถือมาถือมาไม่มีก็แล้วแต่
Älä aamun jääkaappi pois.
Yes, sähkö pois.
Ei.
โอ้ยมาดูหิมะตกเอ้ยหิมะอีกละ ลูกเห็บ ขับรถมานู่น
Anna mulle karjalan piirakka.
นะจ๊ะขับรถมาแล้วก็
Karjalan piirakka tuolla.
ลูกเห็บก็ยัง ยังตกอยู่ขับรถมาก็ได้จอดรถไว้
Tuolla niin.
ลูกเห็บตกเต็มเลยจ้า